สวัสดีค่ะน้องลูกเกดนะคะ จากช่องลูกเกดฟอร์ดค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้จะมารีวิวรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะในคันนี้เลยค่ะ Ford Next Gen Ranger นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Stormtrak ค่ะ ขับ 2 นะคะ หรือรุ่นที่เรียกอีกชื่อว่า 4 ขับ เอ้ย4คูณ2นะคะ ราคาจำหน่ายของตัวรถนะคะ อยู่ที่ราคา 1,264,000 บาทค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีการเพิ่มเติมในตัว roller shutter นะคะ มูลค่า 50,000 บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอย่างละเอียดเลยค่ะว่าในตัว Stormtrak ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นการดีไซน์ใหม่ของตัว Stormtrak นะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงาค่ะลูกค้า แล้วก็มีการเพิ่มตรงนี้นะคือไฟตัวนี้นะคะคือ AUX นะคะ ตัวนี้ AUX lamp เนาะมันจะเป็นไฟแบบ LED เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าทำงานควบคู่กับไฟสูงค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ไฟตรงนี้นะคะเป็นในตัวของ bi-turbo นะคะ มันจะเป็นตัวไฟ Matrix LED นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็สามารถทำงานเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ลดแสงแยงตาขณะมีผู้สวนทางนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ เป็นตัว C cam ค่ะ เป็นลำแสงสีขาวนะคะ ลูกค้า นี่ส่วนกระจังหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นเซตของเขานะคะนี่ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะมาพร้อมกันเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะของเรามีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมีกล้อง 360 องศาในตัวนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนกล้องหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ฝังอยู่ใต้โลโก้คำว่า Ford นะคะนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นคันสีเทานะคะ ซึ่งมันจะรับกับสีดำได้ดีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีสีดำแล้วก็เป็นดำเงานะลูกค้า ซึ่งมันจะทำให้มีลูกเล่นของมิติของสีรถมามากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะลูกค้า ขนาดยางนะคะอยู่ที่ 255/5 R20 นะคะ เป็นยางอัลลอยที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ จากเมื่อก่อนจะประมาณ 18 นิ้วเนาะอันนี้ขึ้นมาเป็น 20 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์ของตัว Stormtrak ของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแม็กนะคะจะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้า แล้วก็ทำให้การดีไซน์ที่สวยมากยิ่งขึ้น ก็คือจะมีสีแดงตรงนี้นะคะ ลูกค้าเวลารถวิ่งเนาะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้โดดเด่นอยู่บนกลางท้องถนนเวลาวิ่งนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างของตัวรถค่ะลูกค้า รถใน 360 องศานะคะ กล้องด้านข้างๆของตัวรถจะอยู่ฝั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเราเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างจากข้างตัวรถมานะคะ เพื่อช่วยเวลาเราเปิดประตูในมุมที่มันมืดนะคะ หรือเวลากลางคืนของเรานะคะ ช่วยงานได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของ Stormtrak นะคะบ่งบอกถึงความ Stormtrak ของเรานะคะ ก็จะมีคำว่า Stormtrak นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็มีขอบเป็นสีแดงนะคะ เป็นความโดดเด่นของตัวเขาโดยเฉพาะนะก็คือว่าจะเป็นสีดำเงา แล้วก็เป็นโลโก้ตัวสีแดงนะคะ แล้วก็มีความเป็นสีแดงบางจุดที่แฝงเข้ามานะคะ ข้างบนค่ะราวหลังคาอันนี้คือมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามาจากตัวรถเลย แล้วก็สามารถปรับระดับตามความต้องการของลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มในการที่เราใช้งานมากยิ่งขึ้นในการขนของนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ก็คือว่าใส่เป็นแบบทะแยงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะทำให้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยนะคะ ส่วนต่อมาด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นใหญ่เลยค่ะ เอาด้านบนก่อนนะคะ ลูกค้าคือตัวนี้คือ sport bar นะคะ คือทำงานได้ปรับได้ 5 ระดับนะคะ ลูกค้าการปรับของเขานะคะ ง่ายเลย ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ คือเรากดตรงนี้เข้าไปแล้วก็เลื่อนมาได้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านี่ แล้วก็เรามาต่อด้านหลังนะคะ ส่วนไฟด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมี blind spot ด้านหลังฝังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ความ Stormtrak ของเราเช่นกันเหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะมีคำว่า Stormtrak นะคะ เป็นตัวสีแดงฝังอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีกล้องของด้านหลังนะคะ นี่ฝังอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวนักเกตจะพาไปชมนะคะ ว่าเปิดใช้งานยังไงนะในตัวของฝาท้ายนะคะ อันนี้จะมีตัวผ่อนแรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ ประหยัดแรงนะ ยิ่งผู้หญิงตัวเล็กนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะ แล้วก็ในการเปิดของเขานะคะ ตัวแรกนะคะ เปิดจากกุญแจก่อนได้เนาะก็คือกดตรงนี้นะคะ ลูกค้าอยู่2ครั้งนะคะ แล้วมันก็จะทำงานให้เราเลย ถ้าเราอยากหยุดเราก็หยุดกด2ครั้งนะมันก็จะหยุดให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือปิดนะคะ ก็กดแค่2ทีนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนที่2นะคะ ถ้าเราจะเปิดปิดของตัวนี้นะ roller lid นะคะ ก็คือจะมีอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะของกระบะท้ายนะคะ มันจะมีปุ่มนะลูกค้าให้กดนะคะ แล้วก็พื้นปูกระบะท้ายตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามีช่องต่อไฟให้เรียบร้อยนะอยู่2จุดนะคะอยู่ ไฟช่องต่อไฟอยู่ที่ 12 โวลต์หรือ 230 โวลต์นะคะ หลากหลายในการใช้งานมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาจากโรงงานแน่นอนค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะในตัว Stormtrak นะลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปดู ภายในของตัวรถด้วยนะคะ ว่ามีความพิเศษยังไงเนาะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เวลาเราเปิดปิดของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าจะทำงานปรับและพับของไฟฟ้านะคะ อย่างเมื่อกี้ที่มันเปิดออกมาเนาะ ภายในค่ะลูกค้ามีการดีไซน์ของ Stormtrak ก็คือเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็รันด้วยขอบด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีหนังกลับให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อว่าเสริมความสวยงามมากยิ่งขึ้น มันจะไม่ใช่แค่ ไอตัวหนังปกติ มันจะมีตัวกลับทำให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ ก็จะรันด้วยด้ายสีแดงนะลูกค้าเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ส่วนเบาะนะ จะทำงานแบบปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีคำว่า Stormtrak เป็นสีแดงนะ ลูกค้าจากในตัวเบาะเลยนะคะ อันนี้รถใหม่เลยมันก็จะยากนิดนึงประมาณนี้ค่ะลูกค้าสวยงามเลยบ่งบอกความเป็น Stormtrak ของเรานะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ มีขนาด 12 นิ้วนะคะ เป็นแบบสีเนาะแล้วก็หน้าจอสัมผัสนะคะ อยู่ที่ขนาด 12 นิ้วเช่นกันค่ะ นี่แล้วก็มันจะเวลาแล้วกล้อง 360 องศา มันก็จะแสดงจออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนกุญแจนะคะ แล้วก็ภายในของเรานะคะ ตรงนี้นะลูกค้าก็จะเป็น wireless charger นะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนพวกไอเกียร์นะคะ มันจะเป็นแบบ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ส่วนกุญแจนะคะ ในการสตาร์ทรถนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีปุ่ม push start นะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ปิดนี้เลยอ่ะหนูยืนตรงนี้หนูยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่รับหนูแล้วหนูปิดประตูแล้วหนูก็พูดจบ
โอเค
หนึ่งสองสาม เป็นไงกันบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ อาจจะอธิบายไม่ราบรื่นหรือครบครันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะน้องเกดค่อนข้างตื่นเต้นสำหรับรถคันนี้มากๆเลยนะคะ ที่จริงความพิเศษของเขามีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องเกดจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ในรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องมีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว น้องเกดจะพาไปรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะไปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางในการติดต่อนะคะ ที่เบอร์ 0649953944 ค่ะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องเกดทิ้งที่อยู่ไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ